มองเห็นแล้วป่ะเนี่ย สวัสดี <laughs> เห็นคนอื่นเขาทำ challenge นี้กันเยอะแล้ว บ้านเราก็มีแมว ก็เลยอยากลองทำบ้าง นี่ ทำอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะหยอดขนมใส่ตรงนี้นะ แล้วมาแอบดูแมวกัน
อืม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 กลิ่นอะไรอ่ะอืม อืม หอมจัง อืม ขอดมอีกทีกัน อืมอืม โอ้ หอมหอมอ่ะใครมา
โอ้ยกลิ่นอะไรเนี่ย โอ้ยหอมหอมอ่ะ หอมจริงๆนะเนี่ย หยิบอ่ะหยิบไม่ถึงเอาหยิบไม่ถึงเอาแสบมาดูดิ
ไหนอะพ่อไหน โอ้โอ้ยน้ำลายหกเลยอะ
อันไหนดูอีกทีดิเฮ้ย โอ้โหเอาเกลี่ยดูดิเอ้ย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 เกลี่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 ยมาเด้มาเด้โอ้ย โอ้ยทำไมกินยากกินเย็นขนาดนี้เนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังพังเลยดิไหมเนี่ย
เดี๋ยวแสบเองแสบแขนยาวนี่ฮะ ไม่ถึงอ่ะอ่ะ ไกลจังเลยอ๋อนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนอ๋อโอ้ เอ้ยเอ้ย ง่าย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 มาดิมาดิมาดิโอ้เอาข้างนี้ดีกว่ายาวกว่านี่แน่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 โอ้ยโอ้ง่าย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  ง่าย ง่ายไม่กินแล้วยากจังเลย
โอ้ยคนเราต้องมีความพยายามดินี่เดี๋ยวพ่อล้วงโอ้ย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  ดมมันก็ได้โอ้ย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  โอ้ยดมอีกที โอ้ย ไม่ได้กินแค่ดมก็บอกบางเนี่ย
เดี๋ยวแต้มทำให้ดูนะครับ ลุงต้องล้วงไปแล้วก็เนี่ยนะครับเอาเล็บอะครับเนี่ยเกี่ยวขึ้นมานะครับแล้วก็กินแบบนี้ครับ
เฮ้ยแต้มกินได้
ได้ภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่พอแล้วนะ ลุ้นเหนื่อยแมวบ้านเนี้ยขี้ระแวง เพราะว่าช่วงนี้มีแมวจรดุๆอยู่นอกบ้าน นิดๆหน่อยๆก็กลัว ใครที่จะให้ทำละครแมวอาทิตย์หน้ามาดูนะ คลิปนี้ไปละ มองจมูกต้องมองปากใช่ไหม เอาบ้างสิมุดเข้าไปบ้างสิ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย